ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีๆนะครับ เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่จะให้เสือของเรานะครับทายผลฟุตบอลนะครับ ที่จะ เตะในวันพุธนะครับกลางคืนในเวลาตี 2นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ เราจะมาทายกันว่านะครับ ระหว่างอิตาลีนะครับ กับสวิตเซอร์แลนด์นะครับพี่ลิฟของเรานะครับ เสือตัวนี้นะครับ จะ ทายว่า ทีมไหนนะครับ จะเป็นทีมที่เข้ารอบนะครับ หรือเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับ ตอนนี้กำลังวิเคราะห์นะครับพี่ลิฟของเรานะครับ ครับอิตาลีกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ดูว่าพี่ลิฟจะเลือกนะครับทายว่าอิตาลีนะครับจะผ่านเข้ารอบนะครับ หรือว่าเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับ ใน วันพุธนะครับ เวลาตี 2นะครับตอนกลางคืนนะครับ ติดตามกันได้นะครับ เชียร์กันได้นะครับ ไปลุ้นว่าพี่ลิฟของเรานั้นจะทายถูกไหมนะครับ